ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ cutechanel อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ กำลังจะขึ้นปางอุ๋งค่ะ เอ่อ จุดที่จะขึ้นปางอุ๋งเนี่ย แวะมาชมสะพานซูตองเป้นะคะ เป็นสะพานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งหนึ่งของ ทางที่จะไปปางอุ๋งนะคะ บ้านรักไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็มีลานจอดรถ มีร้านค้าด้วยนะคะ ก็มีพวกกระเป๋านะคะ ที่ ชาวบ้านรับมาหรือทำเองประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ ของชาวเขาชาวดอยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ นี่ มีห้องน้ำ สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว ช่วงไม่ใช่เทศกาลก็จะของขายน้อยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูสะพานกันนะคะ น่าจะประมาณสองร้อยเมตรค่ะ เดินลงไป นี่มีของขายด้วย มีกาแฟสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีเสื้อขาย เสื้อน่ารักดีตัวละสองร้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทาง ทางลงไปสะพาน นี่เป็นร้านกาแฟ มุมนั่งจิบกาแฟ ค่ะ นั่นค่ะ ตรงหน้าที่เพื่อนๆเห็นคือเรียกสะพานซูตองเป้นะคะ ชื่อจะไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่นะ ก็คือทำจากไม้นะคะ ตั้งสูงสูง ตั้งขึ้นมาสูงสูงแล้วก็มีไม้ รองรับอยู่ข้างล่าง นะคะ ทางเดินนะคะ แล้วก็มีไม้ ที่ชี้ขึ้นมาเป็นจุด เป็น จุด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 เลยนะคะ ยาวประมาณจากเส้นตรงนี้ไปถึงนู้นน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งกิโลได้นะคะ ทางนั้นทางไปทางนู้นคือเป็นทางขึ้นไปวัดนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเดินนิดนึง อากาศค่อนข้างร้อน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน ก็มีน้ำขายนะคะ
ไม่กล้าปล่อยครับเดี๋ยวมันจะ ซื้อไปก็ไม่ไม่อร่อย เราไม่ประทับใจ ไลฟ์สื่อครับลองชิมดูของใหม่
เอาสเปรย์เก่ามาใช้ไง
แม่หนูเห็นเมื่อกี้คุณแม่เอามือเลีย เอ้ยเอาน้ำลาย
นี่ค่ะ
พ่นใส่มือ
สะพาน ฐานของสะพานนะคะ ก็คือ เป็นไม้ไผ่อะค่ะ แต่สานสลับกันไปสลับกันมานะคะ รับรองไม่ผุแน่นอน เพราะว่าแน่นหนามาก จากการสานเนี่ย แน่นหนามากเลยเห็นไหมคะไขว้ไปไขว้ไปไขว้มาแล้วก็ ไม้ที่ ทำฐานตั้งสะพานเนี่ยก็คือแน่นหนามากเลยนะคะ แล้วก็สูง ที่แปลกตาก็คือไม้แต่ละอันนี่จะไม่เท่ากันนะ สูงอันนู้นสูงอันนี้เตี้ยอันนู้นสูงอันนี้เตี้ยคือเป็นธรรมชาติอะค่ะ คือมันแปลกดีเนาะ <laughs> เพื่อนๆว่ามันแปลกไหมคะ แล้วก็ กลางคืนน่าจะมีไฟจุดนะคะ น่าจะสวยงามมากเลยกลางคืน ถ้ามากลางคืนคงสวยงามมากเลยอะ ข้างล่างเขาปลูกผักนะคะ นี่ ผักนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นหญ้านะคะ เป็นปลูกพืชผักนะคะ ของคนชาวเขาเนี่ยแหละค่ะ ชาวบ้านชาวเขาเนี่ยค่ะ คือข้างบนนี่ขึ้นเริ่มจะขึ้นเขาแล้ว เดี๋ยวพอทางขึ้นไปปางอุ๋งบาละไคทางจะชันแล้วก็สูงชันตลอดเลย อันนี้น่าจะเป็นผักหวานนะ เนี่ย ทางเดินทางสะพานเนี่ยสำหรับเดิน ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้ารถไม่ได้นะคะ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่ได้ เพราะว่ามัน รองรับสำหรับ ทางเท้ามากกว่าค่ะ ก็เป็นอะไรที่ สวยงามเป็นธรรมชาติมากเลย นะคะสำหรับสะพานซูตองเป้ อันนี้เป็นชาวบ้าน ปลูกผักเขาก็ มาดูพืชสวนของเขา โอ้ธรรมชาติดีมากเลยเพื่อนๆ ข้างบนเป็นวัด เดี๋ยวเราไปทำบุญข้างบนกัน วันนี้ก็คือได้พาเพื่อนๆมาเที่ยว แล้วก็มาชมธรรมชาติ แล้วก็ได้มาทำบุญด้วย เห็นไหมคะ ได้หลายอย่างเลย นี่ ด้านด้านซ้ายมือก็ปลูกพืชผักเหมือนกันนะคะ เป็นสวนแปลงผัก ยาวทั่วหมดเลย คือเขาจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ ไม่มีประโยชน์ ไม่ปล่อยให้พื้นที่รกร้าง แล้วก็ ทำให้พื้นที่ ที่รกร้างกลายเป็นพื้นที่ที่เกิดคุณประโยชน์มากที่สุด ก็คือปลูกปลูกพืชผักนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าผักอะไรนะ เพราะว่า มันแปลกๆ อย่างเงี้ยไม่รู้ผักอะไร แต่ว่าเป็นผักอะค่ะ เนี่ย ผักหมดเลย คือทางเหนือเขาจะกินผักแบบบางทีมันแปลกๆอะ เขาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ ไม่ถามคนพื้นที่ก็จะไม่รู้ นี่ค่ะ สะพาน ข้างล่างก็เป็นสะพานทางลง เป็นสะพานยาว ไปถึง ข้างบน วัดเลยนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะตรงเนี้ย มีลำธารไหลผ่านด้วยนะคะ อืม
น้ำใสมากเลยอ่ะ พี่ปายพี่ปายก็ใส
เขาทำจากไม้ไผ่ นี่เป็นลำธาร
แน่น เดินไปเลยพี่ไม่ไหวแล้วร้อนขออาศัยร่มก่อน
น้ำใสมากเลยค่ะ
แม่ไม่ไหวแล้วลูกแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยป้าแม่พี่อะไรนะพี่แย้เขาจะหลับ
มีรถขับเข้ามาด้วยแต่เขามาทางไหนอ่ะ ไม่ได้มาทางนี้หรอก น่าจะมีทางขับเข้ามาได้อะค่ะ แต่ไม่รู้เขามาจากทางไหน เพราะ สะพานนี้ใช้รถยนต์ขับเข้ามาไม่ได้อะเพราะขับเข้ามาแล้ว โอ้โห มันก็เสี่ยงอยู่นะ แต่สวยแต่ว่าสวยงามจริงค่ะ สะพาน แปลกตามาก นี่ เขาตกแต่งด้วย ดอกไม้ที่ทำเขาเอา ไม้ไผ่มาสานให้เป็นดอกไม้ คงมีทางมาค่ะแต่เราไม่รู้เราไม่ใช่คนพื้นที่เราก็จะไม่รู้อะว่าเส้นทางขับมาเข้ามาทางไหน อ๋อนี่ไงมีทางเข้า อ๋อ มีถนนเข้ามา อืม
อยากเห็นตอนน้ำท่วมอ่ะ
สะพานที่เขาทำเนี่ย ถ้าช่วงฤดูฝนหรือฤดูที่น้ำหลากเนี่ย ก็คงมีน้ำเขาถึงสร้างสะพาน เพื่อข้ามมาที่วัดเนี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดไม่ข้ามสะพานเนี่ยก็คือเดินทางพระก็เดินทางบิณฑบาตลำบากอะค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมาสักการะก็ลำบาก เขาก็เลยสร้างสะพานนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันซีนนะคะ ถือเป็นอันซีนเลยนะ ดูสวยงามแปลกตาดี
ว่าจะขึ้นไปสักหน่อยเลยกะจะไม่เดินไปร้อนเหลือเกิน
มันเหมือนเป็นสะพานธรรมดานะแต่มันไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะ มาถึงตรงนี้ นี่ค่ะ เอ่อ เป็น สวนธรรมค่ะ ไม่ใช่วัด เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พุทธศาสนา ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ